สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับคลิปถามตอบประจำวันเสาร์นะคะ อย่าลืมนะใครมีคำถามอะไรไม่ว่าในคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ เขียนคอมเมนต์ถามไว้ได้ แล้วรอฟังคำตอบทุกๆวันเสาร์นะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายวิดีโออุ่นจังเลยมาพร้อมกับมีภู เครื่องทำความร้อนนี่แบบ หน้าหนาวนี่แบบ เอ้ยฟินมากเลย <laughs> ก่อนจะมาเริ่มคลิปถามตอบของเรานะคะกูไก่ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่น่ารักมากๆ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่อุดหนุนช่องเรามาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็มีมารยาทด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจเลย มาเริ่มข้อแรกกันเลย พาไปโรงงานทำน้ำมันมะกอกได้ไหมคะ กุ๊กไก่เคยทำคลิปที่เอาลูกมะกอกเข้าโรงงานน้ำมันมะกอกเข้าไปชมภายในโรงงานมาแล้วเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ คงไม่ได้ไปอีกแล้ว เพราะว่าเลิกเก็บมะกอกแล้วนะคะ คือตอนที่ไปเก็บอะเป็นสวนของคุณลุงเนาะ คุณลุงของพี่มิก แล้วเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ คุณป้าสะใภ้ก็ขายที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เก็บทั้งมะกอก ไม่ได้เก็บทั้งลูกพลับอีกแล้วนะคะ ข้อต่อมาทำไมแมวชอบเล่นกล่องไม่รู้เนอะ ไม่ว่าแมวชาติไหนๆก็ตาม แมวเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณการระวังตัวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความสุขเมื่ออยู่ในที่แคบ อย่างกล่องหรือถุงนั่นเองเนาะ เป็นสัญชาตญาณของเขานั่นเองนะคะ ข้อต่อมาเห็ดหลากหลายเมนูนะคะ น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจาก คลิปที่กุ๊กไก่ทำหลากหลายเมนูเห็ดผึ้งเนาะ ปิดท้ายฤดูเก็บเห็ดนั่นเอง แล้วเขาก็ถามว่าคุณกุ๊กไก่เคยทำผัดกระเพราหรือต้มยำเห็ดหรือยังคะ โห สองเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำบ่อยมากนะคะ ทำบ่อยมาก ใครที่อยากดูคลิปเก่าๆนะคะ เข้าไปที่หน้าช่อง กดเอานิ้วจิ้มเข้าไปนะคะ ที่ชื่อช่องของกุ๊กไก่ใต้คลิปเห็นไหม ถ้าเป็นในโทรศัพท์อ่ะ มันจะมีชื่อช่องอยู่ใต้คลิปเนาะ ที่มีรูปโปรไฟล์ของกุ๊กไก่อยู่ เอานิ้วจิ้มไปเลยนะคะ มันก็จะไปเปิดที่หน้าช่อง มีวิดีโอเก่าให้เลือกมากมายนะคะ กดเข้าไปใน playlist ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่ง เก็บเห็ด เก็บผลไม้อะไรแบบนี้นะ เอานิ้วจิ้มไปเลยนะคะ อยากดู วิดีโอแบบไหนนะ ข้อต่อมา ป้ายุพิน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม จะไปหาหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าเขาสบายดีไหม ไม่ไปหาอีกแล้ว เพราะว่าไม่ได้คบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ ตึ้ง ที่เคยพูดเอาไว้เนาะว่าสาเหตุที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเป็นเพราะอะไร ข้อต่อมาอาหารฝรั่งเกือบทุกชาติไม่มีไม่ถึงสิบอย่าง แต่อาหารไทยมีเป็นร้อยอย่าง มีรสชาติหลากหลาย หาประเทศใดเทียบเทียมได้ <laughs> ข้อนี้ไม่จริงนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนไทยนะ ย่อมคิดเสมอว่า อุ้ยของไทยเรานี่มันเลิศ อาหารไทยมันเลิศ แต่ว่า อาหารฝรั่งเกือบทุกชาติมีไม่ถึงสิบอย่าง มันไม่ใช่ความจริงนะคะ มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย ยิ่งอาหารอิตาเลียนนะ โอ้โห อาหารอิตาเลียนนี่ เอาพูดง่ายๆแล้วกัน อาหารอิตาเลียนเนี่ยของเขามีชื่อเสียง เคยมีชื่อเสียงมาก่อนประเทศไทยซะอีก ข้อต่อมา เอ่อ ก่อนแช่มะขาม ล้างมะขามสักสองครั้ง แล้วเทน้ำแช่พักไว้สักครู่หนึ่ง แล้วใช้ทัพพีบี้ ตักแต่น้ำใส่แกงได้เลย ทำไมใช้มือ มันเหมือนเราเอามะขามล้างมือเราเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แนะนำ เอ่อ กุ๊กไก่ก็ทำอาหารแบบคนโบราณเนาะที่สืบทอดกันมาในครัวที่แม่สอนเนาะ เดี๋ยวใช้ดูมือนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนที่มือสะอาดมาก ตึ้งนึงดูเล็บนะ เล็บตัดสั้นตลอดเวลานะคะ เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะต้องล้างมือให้สะอาด ยิ่งเราจะขยำน้ำมะขาม หรือว่าจะไปเอาอะไรที่ใช้มือคลุก เราต้องล้างมือให้สะอาดทุกรอบ แล้วสังเกตกุ๊กไก่ไม่เคยทาสีเล็บมือ เล็บมือตัดสั้นตลอดเวลาล้างก่อนทำอาหาร เพราะฉะนั้นสะอาดแน่นอน ถึงจะทำแบบวิธีโบราณ แต่ก็สะอาดนะ คนไหนเล็บยาวแล้วทาเล็บเนี่ยทำกับข้าวกุ๊กไก่ไม่กินนะ ไม่อยากกินเลยอะเอาถ้าเลือกได้คือจะไม่กินเลย อย่างนี้สะอาดแล้วนะคะ แค่เราล้างมือของเราให้สะอาดก็พอ ข้อต่อมาทำไมวันนี้กินข้าวเย็นไม่อร่อย เพราะทุกวันนี้จะกินข้าวและดูคลิปคุณกุ๊กไก่ไปด้วย วันนี้หาคลิปไม่เจอมาช้าเนี่ยเอง ติดคลิปคุณกุ๊กไก่ขนาดหนัก โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เนี่ยเจอคอมเมนต์แบบนี้แล้วแบบว่าเอ้ย เรามีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นมากเนาะ เรารู้ว่ามีคนรอดูเราอยู่ ถึงจะมีคุณผู้ชมไม่ได้มากมายเหมือนช่องใหญ่ๆ ช่องอื่นหรือช่องอื่นอะไรแบบเนี้ย แต่ขอให้เรารู้ว่าเฮ้ยมีคนที่รอดูเราอยู่ เราก็มีกำลังใจทำคลิปแล้ว ขอบคุณจริงๆนะคะ เหมือนกุ๊กไก่ติดละครเลยอะ <laughs> ตอนกินข้าวต้องดูละคร ดูอย่างอื่นกินข้าวไม่อร่อย ข้อต่อมา เก็บมาด้วยความยากลำบาก เก็บไว้กินเองก็ไม่มีใครว่าหรอก แค่ตามไปเก็บด้วยก็สนุกแล้ว แล้วอีกคนนึงก็คอมเมนต์ต่อมา ใจดีจังครับ เก็บมาเหนื่อย แต่เอามาแจกให้ฟรีๆเลย ฟรีๆเลย ถ้าเป็นผมคงขายให้ราคาถูกๆ เอ่อ กลัวแฟนคลับเกรงใจครับ สองคนนี้คอมเมนต์แบบนี้มานะคะ เอ่อ ผู้กายอยากจะบอกว่าไม่ต้องเกรงใจนะคะ แจกให้ฟรีจริงๆ แล้วคำว่าเก็บมาเหนื่อยๆเนี่ย มันเป็นเหนื่อยที่เราเต็มใจเหนื่อยเรามีความสุข เป็นสิ่งที่เราชอบทำ เราก็เลยคิดว่ามันไม่ลำบากแล้วมันก็ไม่เหนื่อย เห็ดแห้งพวกนี้กุ๊กไก่ตั้งใจนะคะที่จะเอากลับประเทศไทยแบ่งญาติพี่น้องแบ่งแฟนคลับกินเพราะลำพังพวกเราเนี่ยเห็ดแห้งที่นี่มีขายเยอะแยะนะ ปีใหม่คริสต์มาสแต่ละปีนะคะกระเช้าที่พวกเราได้จากญาติญาติจาก คนอื่นเนี่ยมีเห็ดแห้งอยู่ด้วยเสมอนะทุกคนเพราะฉะนั้นที่นี่มันมีกินเหลือเฟือนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดแห้งเห็ดสดที่เราเก็บมาได้แล้วก็แช่ช่องแข็งเอาไว้ พวกเราชอบเก็บแล้วก็อยากให้คนไทยได้ชิมด้วยนะคะเพราะว่า เห็ดผึ้งอิตาเลียนมันหอมมันกลิ่นแรงมันอร่อยจริงๆนะ แบ่งปันกันชิมไม่ต้องเกรงใจนะคะ ให้ได้เท่าที่มี ข้อต่อมา พี่กุ๊กไก่คะกลับไทยแล้วน้องแมวจะอยู่กับใครคะ อยู่กับคุณแม่ของพี่มิกค่ะ ครั้งหน้าเนี่ยว่าจะกลับไทยช่วงหน้าหนาวเพราะว่าแม่จะได้เหนื่อยน้อยหน่อยถ้ากลับไทยช่วงหน้าหนาวเหมียวเนี่ยชอบนอน นอนแบบสบายใจเต็มใจนอนเลยเพราะมันหนาวไงแต่ทุกครั้งที่เรากลับไทยเราจะกลับหน้าร้อนใช่ไหมซึ่งเราต้องขังแมวไว้ในบ้านเนี่ยสงสารเหมียวด้วยคือถ้าปล่อยออกไปเนี่ยกว่าแม่จะเรียกเข้าบ้านได้ก็ลำบากแม่เนาะ เพราะฉะนั้นอยู่กับแม่พี่มิกนั่นเอง ข้อต่อมา อารมณ์เหมือนเห็ดหอมแห้งไหมคะ เขาหมายถึงเห็ดผึ้งแห้งนะคะไม่เหมือนค่ะคนละอารมณ์เลย อืมเห็ดเห็ดหอมเนี่ยมันเป็นกลิ่นมันเฉพาะตัวเนาะแล้วเนื้อมันก็จะออกหนึบหนึบเหนียวเหนียว ส่วนเห็ดผึ้งแห้งเขาก็จะมีมีกลิ่นอีกอย่างแต่เนื้อมันจะไม่ไม่เหนียวเหมือนเห็ดหอมเนื้อมันจะแต่ก็ไม่ยุ่ยไม่ไม่นุ่มนะคือกรุบกรุบนิดนิดกรุบกรุบนุ่มๆอ่ะเวลาแช่น้ำแล้วนะคะ ข้อต่อมาดูคุณปู่แกล้งหยอกคุณย่าน่ารักดีจังครับครอบครัวอบอุ่นดีจังเลยในแต่ละอาทิตย์มาทานข้าวบ้านคุณแม่คุณมิกกี่วันครับ ปกตินะคะที่จะไปกินข้าวบ้านแม่พี่มิกเลยเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ ประมาณวันศุกร์เนี่ยแม่ก็จะโทรมาแล้ววันอาทิตย์มากินข้าวบ้านแม่นะแม่จะทำเมนูนั้นเมนูนี้ชอบกันไหมใครจะกินอะไรไหม มีอะไรพิเศษไหมที่จะแนะนำแม่อยากจะกินกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกแบบนี้ทุกครั้งนะคะทุกอาทิตย์เลย ซึ่งถามว่าเราไปกันทุกอาทิตย์ไหมก็เกือบนะเพราะแม่ชอบให้ไปนะถ้าไม่ไปแม่ก็จะบอกมาเถอะมาเถอะแม่ชอบทำอาหารให้ลูกหลานกินชอบให้ลูกหลานไปหานะคะ แล้วถ้ามันไม่ปกติก็คือบางทีอาทิตย์ก็อาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งอย่างสมมุติว่า อาทิตย์เนี้ยมีวันหยุดพิเศษ เราก็จะไปกินข้าวบ้านแม่กันด้วยแม่ก็จะโทรมาวันหยุดนี้มากินข้าวบ้านแม่นะเหมือนวันนักขัตฤกษ์บ้านเราเนาะ อ่ะก็ไปกันสมมติมันวันพุธวันพฤหัสอะไรก็แล้วแต่ก็ไปกินข้าวบ้านแม่แล้ววันอาทิตย์ก็ไปอีกนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีคลิปที่กุ๊กไก่จะทำอาหารไทยเลี้ยงพ่อแม่บ้างแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ทำนานนะคะ ไม่ได้ทำนานแล้ว ข้อต่อมา พี่กุ๊กไก่ถ้ามาไทยขอแบ่งซื้อได้ไหมคะ อยากชิมมากค่ะ หมายถึงเห็ดผึ้งหวานแห้งนั่นเองไม่นะคะ กุ๊กไก่ไม่ขายนะ ไม่ขายนะคะ แจกอย่างเดียว รอติดตามคลิปทุกคลิปรอฟังข่าวรับรองได้แน่นอนนะ แล้วคือรอฟังข่าวแล้วกันก่อนกลับไทยอะเนาะ ข้อต่อมา กุ๊กไก่เคยทำหมูกรอบไหมคะ มีสูตรบ้างไหม เคยทำค่ะ สูตรที่กุ๊กไก่ทำง่ายด้วย เดี๋ยวไปค้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นหาคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะ ง่ายเวอร์ ข้อต่อมา สวัสดีค่ะ น้ำปรุงซูชิต้องบอกยี่ห้อด้วยค่ะ เพราะที่ขายขายอยู่มีหลายยี่ห้อ พี่กลัวซื้อมาแล้วไม่อร่อยค่ะ อย่างโชยุที่บ้านเรามีหลายยี่ห้อมาก เวลาซื้อเหมือนเลือกลอตเตอรี่เลย ต้องใช้ work to เดาค่ะ ก็คือแบบไหนจะอร่อยแบบนี้ใช่ไหม เอ่อ คือที่กุ๊กไก่ซื้อกินนะคะ มียี่ห้อเดียวเท่านั้นเมื่อก่อนเนี้ยเพิ่งมาเจอยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อที่สอง ยี่ห้อแรกที่ซื้อกินประจำเลยนะ ยี่ห้อเจ้าใหญ่เจ้าดังเลยคิโคแมนนั่นเองนะคะ เนี่ยคือกินตลอดซื้อกินมาตลอดเลยทำซูชงซูชิ น้ำปรุงซูชิขวดนี้ แล้วเมื่อเร็วๆเนี้ยไปห้างห้างหนึ่งใกล้ๆบ้านไปเจอน้ำปรุงซูชิที่มันมาจากประเทศไทย ยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งไม่เคยกินมาก่อนก็ลองซื้อกินดูเฮ้ยมันก็โอเคไม่ผิดหวังเลยนะคะ ส่วนกุ๊กไก่ไม่รู้เอ้ยส่วนที่ไทยกุ๊กไก่ไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรบ้างเนาะไม่รู้จริงๆแต่ที่นี่มีสองยี่ห้อนี้นะ ข้อต่อมาคุณกุ๊กไก่ล้างจานทุกวันหรอคะสงสัยต่อวันทำไมใช้จานช้อนเยอะจัง เปล่าค่ะเครื่องล้างจานมันใหญ่เนาะประมาณ สองสาม วัน ก็ล้างหนึ่งครั้งนะคะแต่ว่าเวลาก่อนที่เราจะเอาเข้าเครื่องเนี่ย เราจะเอาน้ำราดนิดนึงให้เศษอาหารมันคราบคราบเศษอาหารที่เป็นผงๆเป็นอะไรก็แล้วแต่มันหลุดออกไปเนาะแล้วก็ยัดเข้าเครื่อง ข้อต่อมา ดูทุกคลิปทำยังไงถึงจะได้กินอยากกินคงจะอร่อยค่ะหมายถึงเห็ดผึ้งหวานแห้งใช่ไหมขอบคุณนะคะที่ดูทุกคลิป ต้องรอฟังข่าวนะคะ เดี๋ยวก่อนจะก่อนจะกลับไทยกุ๊กไก่จะลงคลิปบอกแน่นอนแล้วถ้าใครดูทุกคลิปใครดูเร็วรับรองได้แน่นอนแล้วก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะไม่เหมือนเอ่อปีนี้นะคะที่เพิ่งแจกไปคือไม่ทำตามกติกาแล้วกุ๊กไก่ก็ต้องไปตามถามแล้วเราก็ไม่มีเวลาเรากลับไทยเราก็อยากพักผ่อนเนาะต้องไปตามทวงเบอร์โทรล่ะรหัสไปรษณีย์ล่ะอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำตามกติกาต้องเร็วด้วยเนาะเพราะฉะนั้นติดตามคลิปไว้นะ ข้อต่อมา ที่ครูให้นักเรียนแต่ละคนทำอาหารประจำชาติ อยากทราบว่าคุณกุ๊กไก่ทำเมนูอาหารไทยอะไรบ้างคะ แล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง ปอลอเจ้าสามก้อนอ้วนตุบหน้าฟัดมาก คำถามนี้มาจากคลิปที่กุ๊กไก่พูดถึงตอนที่ตัวเองเรียนภาษาอิตาเลียนเนาะ แล้วก็สิ้นปีเนี่ย คุณครูก็จะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยทำอาหารประจำชาติของตัวเองมา เหมือนมาจัดงานร่วมกัน แล้วครูก็จะเป็นคนทางรัฐบาลเนาะเขาจะมีซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็ทำอาหารอิตาเลียน แล้วก็มากินรวมกันทุกคน มีเต้นรำ มีพูดคุย มีพูดขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย สนุกมากนะ ยังจำความรู้สึกนั้นได้นะคะ อืม กุ๊กไก่เรียนภาษาทั้งหมดสี่ปี แต่ ได้ไปงานโรงเรียนแค่สามครั้ง เพราะว่าเปลี่ยนโรงเรียนนั่นเอง เรียนปีสุดท้ายปีเนี้ยไปเรียนในเมืองเขาไม่มีงานไม่มีการร่วมจัดงานด้วยเนาะ ก็ไม่ได้จัดงานนะคะ เคยทำอะไรไป เคยทำข้าวผัดครั้งหนึ่ง แล้วก็เคยทำเหมือนผัดหมี่ ผัดหมี่แดงอะ ผัดหมี่สีชมพูอะครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำขนม ครั้งหนึ่งจำได้ว่าทำขนมเป็นบ้าบิ่นอบนะคะ แบบอบ ซึ่งฝรั่งที่นี่ติดใจมากไม่ว่าญาติพี่มิตรเพื่อนๆ มากินข้าวที่บ้านหรือทำไปบ้านเพื่อนนะ ติดใจทุกคนนะคะ บ้าบิ่นข้าวเตาอบ อืม feedback เป็นยังไง ทุกคนชอบมากนะคะ ชมว่าอาหารไทยอร่อย ข้อต่อมา น้ำหวานจะไปเรียนอะไรที่ฟลอเรนซ์คะน้องกุ๊กไก่ แล้วจะต้องเรียนกี่ปี น้ำหวานไปเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ฟลอเรนซ์ เรียนมหาลัย ที่ฟลอเรนซ์มีมหาลัยค่อนข้างเยอะนะ หลากหลายให้เลือกนะคะ บ้านเราเนี่ยมันไม่มี เป็นเมืองเล็กๆเนาะ ก็นั่งรถไฟไปเรียนที่ฟลอเรนซ์ ไปเช้าเย็นกลับ เอ่อ เรียนภาษานะคะ น้ำหวานเลือกเรียนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาเยอรมัน หลักสูตรมหาลัยที่นี่ สาม ปีนะคะ เพราะว่าตอนเรียน high school หรือมัธยมปลายเขาเรียนทั้งหมด ห้า ปีเนาะ ไม่เหมือนบ้านเราเรียนแค่ สาม ปี ที่นี่ high school เรียน ห้า ปี เพราะฉะนั้น มหาลัยเขาก็เลยมีหลักสูตร สาม ปีนะคะ ข้อต่อมา สินค้าเยอะมากค่ะน้องกุ๊กไก่ที่เยอรมันส่วนมากจะห้ามถ่าย ตรงแผนกเนื้อต่างๆ พนักงานจะบอกห้ามเก็บภาพสินค้า บางอย่างเหมือนมีลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ ที่อิตาลีก็เหมือนกันนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เขาห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ เขามีติด ติดป้ายหน้าห้างบอกไว้เลยนะ แต่ห้างเล็กๆนะคะ อย่างที่ที่กุ๊กไก่ไปถ่ายวิดีโอคลิปล่าสุดเนี่ย ที่พาไปทัวร์ห้างในอิตาลี เลือกแล้วนะคะ เป็นห้างเล็กๆ ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้นะคะ พนักงานที่ทำงานในร้านก็รู้จักกัน เลยขออนุญาตเขาถ่ายวิดีโอได้นะคะ อืมที่อิตาลีนะกุ๊กไก่เคยเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆที่หนึ่งก็ให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะส่วนใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเนี่ยเขาไม่มีปัญหานอกจากห้างใหญ่ๆนะ กุ๊กไก่เคยขอนะคะเข้าไปถ่ายวิดีโอเขาบอกว่าจะต้องเขียนอีเมลไปสำนักงานใหญ่ไปขออนุญาตที่สำนักงานใหญ่ยุ่งยากก็เลยไม่ทำ ห้างเล็กๆนี่แหละราคาสินค้าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ข้อต่อมาแถบซับตัวเลขราคามองไม่ค่อยชัดเลยต้องเพ่งตาดูถึงจะเห็นคอมเมนต์นี้มาจากคลิปที่พาไปทัวร์ห้างในอิตาลีนะคะกุ๊กไก่ใช้แถบซับเนี่ยตัวหนังสือสีฟ้าและแถบ background เป็นสีขาว ต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวจะปรับปรุงเออมันก็ต้องเพ่งจริงนะเพราะสีฟ้ากับสีขาวเนี่ยมันมันเป็นสีที่ไม่ค่อยตัดกันเนาะ ข้อต่อมาส้มลูกใหญ่หวานอร่อยแล้วเมื่อวานซื้อมาจากห้าง ออกเสียงเบาๆห้างนี้เพราะว่า เขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอไม่ต้องโฆษณาให้เขา <laughs> ห้างนี้ไม่ต้องโฆษณาแต่ของเขาขายดีมากและชาวอิตาเลียนนิยมไปมากรวมถึงพวกเราด้วย เพราะสินค้าเขา มีคุณภาพนะคะราคาก็ดีคุณภาพก็ดีมากๆแล้วที่สำคัญห้างมันใหญ่มากของมีให้เลือกเยอะมากนะ น้องนาคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์นี้ น้องนาอยู่ในอิตาลีเหมือนกัน ส้มลูกใหญ่ที่กุ๊กไก่บอกเนาะจากคลิปที่พาทัวร์ห้างในอิตาลี ปกติมันจะหวานช่วงหลังปีใหม่นะคะ พวกเราอ่ะจะซื้อส้มลูกใหญ่ๆเนี้ย จากเพื่อนพี่มิกที่อยู่ทางใต้นะปีหนึ่งเนี่ยนะคะเขาจะมาประมาณ สามสี่ รอบนะมาที่เมืองเราเอาส้มจากที่เมืองเขามาขายพวกเราก็จะรอซื้อจากเขานะคะเราไม่เคยซื้อจากห้างเลยโอ้ยนานนานมากแล้วที่ไม่ได้ซื้อจากห้างเดี๋ยวต้องไปซื้อแล้วเพราะพรุ่งนี้จะไปซื้อกับข้าวพอดีเลยเนาะเดี๋ยวจะไปลองซื้อมาชิมดูน้องนาบอกหวานแล้ว ฤดูส้มนะคะช่วงนี้ หมดเรียบร้อยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจบคำถามหมดแล้วสวัสดีค่ะ